ดูนะฮะเจมอนนะ ก็น่ารักจริงป่ะใช่ แล้วรักปะล่ะ แหมพี่ก็รักลูกแข่งแบบคุณนะ
โอ้ยก่อนจะจบ แต่ละก่อนกูละคำ มึงคน
เขาแบบ
ลุ้นนะเมื่อไหร่มันจะจบมันจะจบ
ภาพลักษณ์ แบบตอนที่ไปเมืองไทยใหม่ๆแบบหมดแล้ว
ความสามารถ
ทุกวันนี้เขาเห็นแต่ด้านแบบ บ้าๆคือแบบบางทีเราแบบ <coughs> เราเวลาเราขายความขี้เก๊กของเราคนเขาจะเบื่อเวลาเราเก๊กเนี่ย เออชี้ๆนะคะอ๋อทุกคนทำอะไรอยู่คะอะไรเงี้ยคือแบบ เฮ้ยมันคือแบบมันไม่คลายเครียดคือเวลา FC เข้ามาเราก็แบบอยากจะ present ด้านหนึ่งให้เขาเห็นว่าเออ เนี่ยพี่ชี่เนี่ยก็ เป็นคนอารมณ์สุนทรีเฮฮาปาร์ตี้แล้วพี่ของเองเนี่ยเป็นคนที่น่ารักที่สุดในปัตตภี
จ้า
เฮ้ยพูดให้มันเต็มเสียงหน่อยดิวะ
สั้นๆไงเขาจะได้จับใจความถูก
เฮ้ย น้องกัน เนาะนะ มีการบังคับด้วย เนี่ยชี่สมองในการคิดค้นก่อนอะโคตรนานเลยอะ
หยุดนานด้วย
ใช่ ไม่รู้หรอกค่า ใช้เซลล์สมองในการคิด
อันนี้คิดแบบ
ค้นมากแค่ไหน อือฮึ
เออ แล้วทำไมแล้วทำไมพี่ชายต้องพูด
ทำไมอะ ไม่อยากเป็นคนหล่ออะครับ
เสียงรอ ค่ะ
แต่มอน
คนค่ะน่ารักที่สุดเลย
มอนจะเธอเก่งไม่ได้มอนนะ
มอนมอนเหลือสี่นาทีพี่
ทุกคนคะวันนี้แม่บ้านเขาเรียกชื่อคนอื่นในเกมมันไม่เรียกชื่อเลยอะ
เหลือสี่นาทีพี่ออมห้ามแพ้นะเจ้ามอน เหลือสี่นาที
ไม่รู้อะอะไร
ใครวะแล้วใคร แล้วคนชื่อบีเป็นใครแล้วคนชื่อบีเป็นใคร
ชื่อบีเป็นใครไม่รู้แต่รู้ๆอะว่าเธออะเรียกชื่อฉันเลยอะ
ขอบคุณ ครับ
ใจร้าย
อืม
เฮ้ยม่อนเฮ้ยม่อนอย่าทำอย่างนี้ดิวะ ม่อนมันจะทำอย่างนี้ไม่ได้ม่อนนะ เออ
ไม่อันนี้เป็นลูกพี่เจ้ามอนด้วย
ไอ้ม่อน ม่อนทำอย่างนี้พี่ได้ดิ ไม่ใช่อวยพรให้น้องอิงด้วย
เอ้ยขอบคุณครับ
อีซินนี่ you're the best thank you I love you เป็นของวันเกิดเขาเปล่า
เหลือ3 นาทีเหลือ3 นาทีเองมอนออมต้องชนะแล้วมอน
หนึ่งสองสามร้องเพลง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
โอเคนะคะน้องอิง Happy birthday ครับ
Happy birthday ครับ อิง ดึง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 ดึ
กินอะไรวะมอนบอกกินอะไรวะ
งดึงดึง
มอนเหลือ2 นาทีมอนมอน อย่าแพ้ไม่ได้นะเหลือ2 นาที เร็ว
ชิโด มามามา
คนเหมือนหมา เมื่อวานชนะ
มันเจ็บจะขาดใจอยู่ ตรง หน้า เธอ
ชีวิตให้เต็มที่
สุขสันต์วันเกิดครับน้องอิงสุขสันต์วันเกิดนะครับน้องอิงครับ
ก็หวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับ
ไม่หยุดอยู่ที่โควิดก็คือใช้ชีวิตในบ้านนั้นให้สุดอย่าออกไปติดเลยโควิดข้างนอกอะ รถสปอร์ตเท่าไหร่อะโอ้โหโอ้โหม่อน ไหวเหรอม่อนรถสปอร์ตอะไหวเหรอม่อนเท่าไหร่วะ <laughs> ไม่รู้
ทุกคนโดนบีบอ้าวจะแพ้แล้วเหลือไม่กี่วิเองอ้าว ดูเขาเต้นดิ
เฮ้เฮ้เฮ้
มอนดูดิเขาเต้นดิ
ตืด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  ตืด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 เอออุ้ย ที่รัดผม <laughs> ที่รัดผม ที่รัดผมแตกอ้า ฮ่าที่รัดผมแตก ตืดตืด
แค่200เอง ไม่นะ
ตึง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  Are you like แต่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  ปะเดบิงแต่บุ้ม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 
แม่งโคตรขิงเลยพวกนี้มาหลัง แขน นี่เดี๋ยวเจอ พี่น้องเดี๋ยวเจอพี่
ขอบคุณที่ทุกคนที่ส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้กับพี่ชี่กับพี่ออมนะคะรัก ทุกคนมากๆเลยวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอไปย้อมผมเป็นสีทองสีทองก่อน
ถามว่าเขาอยาก
บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย ค่ะดูก่อน
หนัก ไปทิ้งในผักกี รักมากๆนะคะที่เรารัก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 มากๆนะคะที่รัก
สองสาวที่ไหนได้บ้างจะมาเรื่องต่างจิบจิบเออพรุ่งนี้ นะพรุ่งนี้เจอกันนะจะมันนะพรุ่งนี้ห้ามยอมแพ้นะ